สวัสดีจอมยุทธทุกท่านนะพบกับผม babaplay วันนี้ก็ เดี๋ยวจะมาทำทฤษฎีบางอย่างให้ดูนะ เพราะว่าเพื่อนๆน่าจะเวลกันไป หกสิบหก แล้วมันปลด cap level กันนะครับในวันนี้วันจันทร์นะวันที่ ยี่สิบสอง ผมจะมาทดลองสมมุติฐานบางอย่างนะครับให้เพื่อนๆดูว่าถ้าพลังงานเรา ห้าร้อย เนี่ยผมจะแบ่งครึ่งเป็น สองร้อยห้าสิบ นะครับไปลงดันแบบ ห้า คนครึ่งหนึ่งอ่ะแล้วก็ไปลงแบบคนเดียวนะครับ challenge คนเดียวอีกครึ่งหนึ่งแล้วดูว่าของที่ drop จากดัน ห้า คนนะครับกล่องทองอ่ะมันมีโอกาสออกของทองเท่าไหร่เออแล้วก็แบบคนเดียวเนี่ยแบบที่ลง challenge บอสคนเดียวเนี่ยลงไปด้วยพลังงาน สองร้อยห้าสิบ เหมือนกันมีโอกาสออกของทองเท่าไหร่เออแล้วก็เทียบกันดูแล้วว่าจะลงแบบไหนดีนะครับระหว่างเล่นหลายคนกับเล่นคนเดียวดูว่าของมันแบบจะต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ว่าดันสิบอ่ะผมไม่เทียบอยู่แล้วเพราะว่าดันสิบอ่ะถ้าเราลงกับคนมันการันตีได้หยกดอกไม้ที่เอาไปอัพออฟสุดท้ายอยู่แล้วอันนี้มันแบบเขาเรียกว่ามันแตกต่างอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นแบบดันห้าคนครับมันไม่ได้การันตีมันจะสุ่มเหมือนกันเห็นไหมครับมันเขียนว่ามีโอกาสออกอ่ะแต่ว่ากล่องเนี่ยมันบอกว่าเป็นกล่องทองที่มีโอกาสได้ของทองนะครับแต่ว่าบอสเนี่ยบอสแบบ challenge campaign เนี่ยมันก็มีสีทองเหมือนกันเออแต่ว่ามันไม่ได้เป็นรูปกล่องนะมันเป็นรูปแบบว่ามีโอกาสได้ทันทีเมื่อพิชิตบอสดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเทียบกันก็เดี๋ยวผมขอไปลงแบบนี้ก่อนสุ่มตี้ไปนะครับเนี่ยแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสรุปตอนท้ายให้ดูว่าจะได้กี่กล่องในการใช้พลังงาน สองร้อยห้าสิบ ก็คือครึ่งของ ห้าร้อย นะครับไปเดี๋ยวผมขอ skip วิดีโอไปตอนที่มีกล่องเลยแล้วกันเพราะว่าตอนที่มันตีกันในดันอ่ะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องดูอยู่แล้วเพราะว่ามันก็คือการลงดันธรรมดาดีไม่ดีไม่ผ่านด้วยดังนั้นสรุปให้เลยแล้วกันเดี๋ยวผม skip ไปตอนได้กล่องแล้วก็ไปลงบอสกับแคมเปญแล้วก็ skip เอากล่องทั้งสองอันมาสรุปตอนท้ายให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับว่าเปิดแบบไหนได้ของเยอะกว่ากันไปกดสุ่มไปนะครับนี่
One hour later.
อ่ะผมลงประมาณเกือบสิบรอบกว่าจะได้กล่องครบนะเพราะว่าตี้สุ่มนะเนี่ยกดให้ดูนะครับกล่องน่าจะอยู่ตรงนี้ได้ยี่สิบสี่กล่องนะครับอันนี้ไม่นับนะเราจะมาวัดที่อุปกรณ์สีทองนะว่าจะได้ขนาดไหนอ่ะแล้วก็เดี๋ยวผมไปลงแบบท้าทายคนเดียวนะครับ เนี่ยดูนะว่าจะได้อุปกรณ์สีทองเลยไหมนะครับลงเสร็จเดี๋ยวเราไปเช็คที่ system นะมันจะบอกว่าเราจะได้อุปกรณ์อะไรมั่งไอเนี้ยง่ายเราเล่นคนเดียวไม่ต้องไปวุ่นวายกับใครเออไม่ต้องแบบภาวนาว่าจะเจอตี้ผ่านไม่ผ่านหรือว่าเล่นดีไม่ดีไอเนี้ยไม่เป็นไรครับเล่นคนเดียวได้ อ่ะ ดูนะว่าครั้งหนึ่งได้กี่รอบนะ ครั้งหนึ่งจะได้หกสิบผมต้องลงประมาณเอ่อสองร้อยสี่สิบก็สี่ครั้งนะหกสิบ หกสิบเป็นร้อยยี่อ่ะสี่ครั้งนะครับ อ่ะผมจะกดครั้งแรกก่อนนะหกสิบผมดูนะว่าได้อะไรมั่งนะครับ สีทองอันนึงนะเนี่ยสีทองอันนึง อย่างอื่นไม่มีนะมีสีทองอันนึงนะครับแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีทองแบบตรงสายด้วยนะครับนี่สีทองอันนึงแล้วนะครับอ่ะ นี่ไปนะ เรามาเช็คที่ system ได้ กดเห็นไหมเกาะสีทองเห็นไหมครับขึ้นนะเราสามารถที่มาเช็ค system ได้นะครับนี่หลังจาก อี เอ็กซ์ พี ดูตรงนี้นะหลังจากบรรทัด อี เอ็กซ์ พี รอบที่แล้วอ่ะเราก็มาเช็คตรงนี้ได้สีทองอันนึงนะเดี๋ยวผมจะลงอีกรอบหนึ่งผมต้องลงสี่ครั้งอ่ะประมาณนั้นแต่ว่ามันเร็วกว่าลงตี้สุ่มดันห้าคนแน่นอนเพราะว่าเราเล่นคนเดียวไงมันโซโล่เออมันจะดูว่าของสีทองอ่ะจะได้ต่างกันเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่ะนี่กดอีกทีนึงนะปอม ดูนะครับว่าได้อะไรบ้าง สีทองไม่ได้นะแล้วก็เขาเรียกว่าหยกก็ไม่ได้นะครับหยกเอาไว้ที่สุ่มออฟอันสุดท้ายก็ไม่ได้นะครับนี่ อ่ะเราสามารถที่กดดูที่ system นะครับ ไหมหยกที่สุ่มออฟไม่ได้เลยนะครับนี่ เจดอะไรก็ไม่รู้อันนี้ เราดูนะ กดไปทีละหกสิบเลยนะครับเมื่อกี้ผมก็กดหกสิบนะ นะหกอันผม ไม่ได้สีทองนะครับแล้วก็ไม่ได้เขาเรียกว่าหยกออฟที่สุ่มด้วยนะครับเนี่ยของเวลหกสิบเอ็ดนะไม่ได้สีทอง ได้แต่ อี เอ็กซ์ พี เราสามารถกดดูตรงนี้ได้เห็นไหมครับไม่ได้สีทองนะ ก็คือหยกดอกไม้อะหยกที่เอาไว้ออฟสุดท้ายอะน่าจะเป็นสิ่งที่หายากที่สุดในเกมนี้นะครับแต่หลังๆอะมันมีให้แลกครับหรือช่วงแรกๆหรอกที่มันอาจจะหายาก เรามาดูนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายของผมนะปอม ก็ไม่ได้สีทองนะได้สีทองแค่ครั้งเดียวหยกนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่ออกเลย หยกไม่ออกเลยเนี่ย กดเห็นไหมครับ หยกมันน่าจะไปออกในดันห้าคนที่ผมลงหรือเปล่าผมต้องดูว่าในตัวผมมันมีหยกไหมถ้ามีแสดงว่าออกจากดันห้าคนนะครับเอ่อมีสองอันหกสิบเอ็ดน่าจะออกในดันห้าคนมากกว่านะครับอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงการเปิดกล่องของดันห้าคนที่ผมได้มานะครับเดี๋ยวเรามาดูกล่องแล้วกันกล่องที่ drop จากดันห้าคนนะครับนี่ อันนี้ชุดแฟร์ชุดแฟร์สามวันไม่เกี่ยวนะผมจะเปิดให้ดูนะว่ามีโอกาสได้ของทองมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่ กดทีละห้านะอันนี้เป็นสูตรของผมนะกดทีละห้านะ กล่องแรกนะ บอมไม่ได้นะนี่ไม่ได้นะเกลือนะครับอ่ะกล่องที่สอง เกลือเหมือนเดิมนะครับอ่ะชุดที่สาม อ่ะได้ครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ตรงสายเพราะผมไม่ได้เล่นล่มได้ครั้งหนึ่งนะชุดที่สามอ่ะชุดที่สี่ ก็เหมือนลงดันแบบโซโล่คนเดียวเลยนะชุดที่สี่เปิดทีละห้านะ อ่ะได้เยอะขึ้นนะครับมีหมวกแล้วก็พัดอ่ะได้เยอะขึ้น ได้เยอะขึ้นมา สองสาม อันนะครับอ่ะชุดสุดท้ายแล้วก็มีจำนวนกล่องเหมือนจะมากกว่าด้วยนะครับ อ่ะได้เยอะขึ้น ก็ได้มาประมาณอ อ่ะของดันโซโล่อันเดียวนะของดันโซโล่ให้ตัดไปเลยอันนึงแล้วกันนะครับส่วนดันห้าคนได้กี่อันนะหนึ่ง สอง สามได้สามอันนะครับสี่นะ อ่ะก็ได้สี่ สี่ต่อหนึ่งอ่ะเพื่อนๆคิดดูแล้วกันนะครับสี่ต่อหนึ่งอ่ะอยู่ในกระเป๋าหรือไม่นะ สี่ต่อหนึ่งก็ตีง่ายๆก็คือสี่เท่าประมาณนั้นถ้าสมมติเพื่อนๆลงแบบห้าคนสี่เท่าแต่ก็แลกมาด้วยกับความปวดหัวสักเล็กน้อยหรือว่าหาตี้ลำบากสักนิดหนึ่งแต่ถ้าใครเล่นกับกิลมีกลุ่มแก๊งมีเพื่อนเล่นมีกิลแบบที่ช่วยกันลงนะครับไอเนี้ยแนะนำนะไปลงแบบห้าคนน่าจะดีกว่าณตอนนี้นะครับเพราะว่าเกมช่วงแรกมันยังไม่มีการแบบแลกหยกแลกของหรือว่าทำเกียร์ง่ายๆเหมือนตอนหลังๆนะครับแต่ว่าถ้าเซิร์ฟจีนอ่ะตอนหลังๆมันจะทำเกียร์ง่ายแล้วแต่ยังไงอ่ะการลงดันที่มันแบบต้องใช้จำนวนผู้เล่นหรือว่าเล่นกับเพื่อนเล่นกับคนอื่นครับมันยากกว่าเล่นแบบคนเดียวแน่นอนเพราะว่ามันมีทั้งแบบความสามัคคีการเล่นพร้อมเพรียงการทำ mechanic ที่แบบให้มันพร้อมกันหรือว่าให้ถูกต้องนะครับถ้าเราเล่นกับ bot หรือว่าเล่นคนเดียวมันจะง่ายกว่าอยู่แล้วดังนั้นของมันอาจจะต่างกันสัก สองสาม เท่านะครับแต่ว่าไอเนี้ยมันไม่ใช่การอ้างอิงทั้งหมดนะเพราะว่าผมทำให้ดูแบบคร่าวๆก็ไม่สามารถที่จะไปฟันธงได้ทุกอย่างแต่เท่าที่ผมจะบอกแล้วก็ให้รู้ไว้เลยนะครับว่าเกมเนี้ยหลังๆทำของไม่ยากแน่นอนคือเล่นเมื่อไหร่ก็ได้ด้วยซ้ำประมาณว่าผ่านไปเดือนสองเดือนมาเล่นก็ตามทันและหลังๆก็ทำของง่ายแน่นอนครับสำหรับเกม Where Winds Meet แล้วก็สำหรับเกมใหม่ๆของ NetEase ด้วยนะที่ผมเล่นมาอย่างเช่น Sword of Justice เนี่ยก็ทำของง่ายเหมือนกันหลังๆมันจะอยู่ที่ดวงสักเล็กน้อยเออใครจะไปก่อนไปหลังแค่นั้นแต่ยังไงก็ไปทันพร้อมๆกันแน่นอนครับสำหรับเกมในยุคใหม่ๆนะครับโอเคคลิปนี้ก็มาทำให้ดูแล้วว่าลงแบบห้าคนลงแบบคนเดียวโซโล่ของมันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในกล่องสีทองหรือว่าอุปกรณ์สีทองที่จะสุ่ม drop จากบอสในโหมดนั้นๆครับโอเคแล้วเจอกันครับไปแล้วบ๊ายบาย